มาพ้อกันมื้อนี้มีของดีมาให้เบิ่ง อีหยังก็ได้ครับ นี่ครับ ปลานิลย่างครับ ใส่หม้อไฟฟ้า บ่ไหม้พร้อม สุกเบิดพร้อมครับ น้ำจิ้มถั่ว ขนมจีน แล้วก็ผักครับผม เมี่ยงปลาครับผม นี่ ถั่วตัดเรียบร้อย ผมใส่ถั่วตัดครับ บ่ใส่ถั่วลิสงธรรมดา มันจะออกมีความหวาน เยี่ยมดีเลยครับ เดี๋ยวครับ ตำน้ำจิ้มกันเลย เดี๋ยวครับผม เอาปลาไปเก็บไว้หม่องนั่งกินโดยที่ถ่ายเห็นอีกทีนึงครับ ว่าเป็นตากินปานใด เดี๋ยวพ้อกันครับผม ลงมือตำกันเลยครับ นี่ครับ บักพริกกับกระเทียมเรียบร้อย ใส่เกลือด้วย เดี๋ยวมันจะเต้นดองเข้าตา ว่าไทยบ่ค่อยชัดนะครับผมอะ แต่ภาษาอีสานเนี่ยแม่ ชัดคักครับ ตำ ตำครับ ตำ แซ่บๆ ครับมื้อนี้ ของแซ่บครับมื้อนี้ ตัวละ เดี๋ยวนี้โลละ 90 มั้งครับ ตัวนี้ก็ประมาณ 100 ถือว่าได้ครับ 100 นี่กับเขาแล้วนะครับ ถั่วตัดแผ่นละ 5 บาท สามแผ่นเนี่ย 15 บาทครับ แล้ว บ่เกิน 120 บาทครับ เพราะว่าพวกหมากนาวอยู่ มันมีอยู่ในบ้านอยู่แล้ว นี่ครับ เติมถั่วตัดลงไป นี่ครับ ใส่ลงไปเลย บ่ต้องเหลือหรอ แซ่บอยู่หม่องนี้แหละครับ นี่ครับ แล้วก็ลงมือตำกันเลย ยาวเนี่ยนะครับเนาะ เดี๋ยวรอตอนตำแล้วก็ได้ครับ ใช้เวลาตำโดนเลยครับ ถั่วตัดเนี่ย มึงนุ่น กล้ามแขนขึ้น เครื่องปรุงก็บ่มีครับ บักนาว น้ำปลา น้ำตาล ขาดไม่ได้ก็คือ นี่ครับ ขาดไม่ได้คือกันเลย พวกเขาไม่เป็นสปอนเซอร์ผมนะ ตำก็ตำ ใส่แห้งเลย เดี๋ยวรอตอนแล้วเลยครับ โซเชียลเมื่อย ปรุงกันเลย เรียนเอาเมื่อยครับ ตำบักโดน นี่ครับ ลงไปเลย นี่แซ่บ แซ่บครับ บ่ลงกระซ่างหัวนั่นนี่ <laughs> บ่ลง น้ำปลาครับ ผงนัว ชูการ์ น้ำตาล ตามด้วยมะนาวครับ โอ้ สมดีครับ มะนาวเนี่ย ไร้เม็ด แต่ไม่ไร้ใจนะครับ นี่ มีขมพร้อม มีขมพร้อม นะครับ นะครับ โคเลก่อนครับ โคเลแล้วก็ซิมเบิ่ง บ่พอส้มผมไปใส่ใหม่ครับ ทำได้แตกแล้วผมก็ได้ พอเมี่ยงกินเทียบกันครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง ขอชิมนิดนึงครับ ขอใส่นี่แหละครับ บ่อยากกินแบบบ้านๆ เปรี้ยวได้แล้ว หวานนิดหน่อย น้ำปลานิดนึง แล้วได้ครับสำหรับน้ำจิ้ม เมี่ยงปลาเผา เผา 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 เดี๋ยวสิให้เบิ่งครับ เดี๋ยว ประมาณนี้นะครับเนี่ย เทเลย รัว เฮ็ดสดๆ นี่ครับ ไปครับ ไปนั่งโต๊ะกินด้วยกัน ปลาพร้อม น้ำจิ้มพร้อม ผักพร้อม ขนมเส้นกะพร้อมครับ ทำวิธีการกินกะไม่ยากครับ ขนมจีนเข้าไป ขออนุญาตใช้มือนะครับเนาะ นี่ครับ ตักปลาใส่เข้าไป น้ำจิ้มใส่เข้าไป นี่ครับ แค่นี้ครับ ห่อครับผม ห่อเลยเด้อ ฮ้อนอยู่เด้อเนี่ย นี่ครับ แซ่บครับผม พ้อกันใหม่ครับผม